ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ละไมนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับนำโชคนะคะ อ่ะพ่อควานจัดให้เลยนะคะ ป้อนทีละตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ จัดให้แล้วนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆประการนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยแล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋า นำโชคได้ทานแล้วนะคะพ่อควานจัดให้ทีละตะกร้านะคะแปดตะกร้านะคะ ทั้งหมดได้ทานแล้วนำโชค อืม ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตานำโชคมาตลอดเลยนะ ขอบคุณคุณแม่นะคะนำโชคจะอยู่ที่ไหนยังไง คุณแม่ก็ยังคิดถึงนะคะ รักและก็เมตตามาตลอดเลยนะคะ สองตะกร้านะคะ เมนูก่อนนอนเลยนะคะ ของนำโชควันนี้กล้วยหวานๆนะคะ จากคุณแม่ละไม กินแล้วก็นอนพักผ่อนได้เลยนะคะนำโชค จัดป้อนให้ในช่วงเย็นนะคะ ก่อนนอน แซ่บๆนะคะนำโชคบอกแซ่บๆหวานหวานนะคะ หมดแล้วนะคะ ไอเอ๊ะ เอ๊ะวะ
ขอบคุณไม่มากครับผม